สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อี พี นี้นะคะยิ้มมีคอนโดสวยๆ ในย่านสวนหลวงจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปชมกันกับโครงการที่มีชื่อว่า เอ สเปซ สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ การเดินทางมายังโครงการค่ะ คุณผู้ชมสามารถเดินทางผ่านทางถนนศรีนครินทร์ค่ะ อยู่ใกล้กับทางด่วนพิเศษฉลองรัช หรือจะเดินทางนะคะผ่านทาง บี ที เอส สถานีอ่อนนุชค่ะ เอ็ม อาร์ ที สถานีศรีนุชก็ได้เช่นกันค่ะ และยังอยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ด้านหน้าโครงการค่ะ อยู่ใกล้กับศูนย์การค้า พิคคาเดลี่แบงค็อกค่ะ อยู่ใกล้กับศูนย์การค้าซีคอนสแควร์ค่ะ พาราไดซ์ เทสโก้โลตัส บิ๊กซีเอ็กตาค่ะ ตลาดอ่อนนุชนะคะ และยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยอีกด้วยละค่ะ ภายในบริเวณโครงการค่ะ เขามีระบบรักษาความปลอดภัย ทั้งรปภ กล้อง ซี ซี ที วี ค่ะ และระบบคีย์การ์ดเข้าออกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยละค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีบรรยากาศลมลื่นน่าอยู่มากๆเลยละค่ะ พื้นที่สวนหย่อมส่วนกลาง ฟิตเนส สระว่ายน้ำคอยให้บริการลูกบ้านด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ที่โครงการนี้เนี่ยเขามีที่จอดรถนะคะ ทั้งในอาคารและก็ด้านนอกอาคาร ไว้คอยรองรับการใช้งานของเหล่าบรรดาลูกบ้านอย่างเราด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าห้องเนี่ยจะสวยแค่ไหน ซึ่งวันนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปดูห้องสวยๆนะคะ ที่อาคาร B ชั้น เจ็ด ค่ะ ตามยิ้มขึ้นไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ยิ้มก็มาอยู่ที่ห้อง สองสามสี่เจ็ดทับหนึ่งหกหก ค่ะ สำหรับคอนโดห้องนี้นะคะ จะมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องครัวนะคะ และก็ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ พร้อมกับระเบียง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมว่าภายในห้องจะสวยน่าอยู่แค่ไหน ตามยิ้มมาเลยค่ะ ค่ะ และในส่วนของโซนแรกนะคะ คุณผู้ชมค่ะจะพบกับโซนของห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยเขามีการ built-in นะคะ เคาน์เตอร์ครัวค่ะ พร้อมกับชั้นแขวนไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึงซิงค์ล้างจานด้วย สามารถเก็บของได้นะคะ มากมายเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนที่ชื่นชอบในเรื่องของการทำอาหาร คุณสามารถที่จะเพิ่มเติมนะกับเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ จะเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้า หรือจะเป็นเตาไมโครเวฟค่ะ พร้อมกับตู้เย็นได้เลยนะคะ พื้นที่ถัดมาค่ะ จะเป็นบริเวณโซนของ Living Room ค่ะ หรือว่าห้องนั่งเล่นนั่นเองนะคะ ซึ่งคอนโดห้องนี้ค่ะ เขามีเฟอร์นิเจอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาเองค่ะ หรือจะเป็นชั้นวางทีวี และก็ชั้นวางของค่ะ สามารถที่จะนำเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ เข้ามาพร้อมอยู่ได้เลยทันทีค่ะ บริเวณห้องนั่งเล่นนะคะ ยังมีประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ ที่เชื่อมไปยังระเบียงนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นพื้นที่ซักล้างค่ะ วางเครื่องซักผ้าได้แบบสบายๆเลย และยังสามารถเปิดรับลมบรรยากาศสบายๆนะคะ กับลมธรรมชาติค่ะ และพื้นที่ถัดมานะคะสำหรับโซนของ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีการแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกและสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ สำหรับคอนโดห้องนี้นะคะ มีการแยกพื้นที่นะคะ ห้องนอนเนี่ยไว้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ และมีพื้นที่กว้างๆ พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ built-in ค่ะ พร้อมกับเตียงนอนนะคะ ขนาด ห้า ฟุตค่ะ และตู้เสื้อผ้านะคะ built-in นะคะ เป็นกระจกบานสไลด์ค่ะ ตู้ใหญ่ๆนะคะ ตอบโจทย์สำหรับสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆ ที่มีเสื้อผ้าเยอะๆค่ะ พร้อมกับชั้นวางของนะคะ ให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และบริเวณห้องนอนเองค่ะ ยังมีหน้าต่างนะคะ บานสไลด์ค่ะ ที่จะเปิดรับลมนะคะ และชมวิวธรรมชาติบริเวณด้านนอกด้วยล่ะค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโด เอ สเปซ สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามซีคอนศรีนครินทร์ ขับตรงไป สอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด จากนั้นขับต่อไปอีก เก้าร้อย เมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยอ่อนนุช สามสิบเจ็ดทับหนึ่ง จุดหมายจะอยู่ทางด้านหน้า
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะ ที่สนใจอยากได้คอนโดสวยๆนะคะ กับ เอ สเปซ สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ ทำเลดีอยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายแบบนี้ คุณสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ค่ะ ผ่านทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรายังมีบริการให้คำแนะนำและยื่นสินเชื่อฟรีนะคะ นอกจากที่นี่แล้วค่ะ ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายๆที่ทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดและปริมณฑลค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปชมกัน ยังไงอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย สำหรับ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ